แฟนผีว่าไงนักข่าวดังคอนเฟิร์มแมนยูเล็งสอยติโมแวร์เนอร์เสริมแนวรุก ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง SWN ดูบอลด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆแบบนี้ทุกวัน งานนี้อาจเอาจริงฟลอเรียนเพลเทนแบกนักข่าวสายลูกหนังเมืองเบียร์คอนเฟิร์มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ติโมแวร์เนอร์หัวหอกแอร์เบไลซิกมาเสริมทัพแถมได้มีการติดต่อทาบทามตัวนักเตะแล้วด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวติโมแวร์เนอร์กองหน้าเลือดเบียร์ของแอร์เบไลซิกในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมตามรายงานจากทวิตเตอร์ของฟลอเรียนเพลเทนแบกผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังคนดังแห่งสกายเยอรมัน เพลเทนแบกระบุว่าปีศาจแดงได้มีการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับแวร์เนอร์เรียบร้อยแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือเปิดฉากเจรจาต่อรองขณะที่เรอัลมาดริดได้ลดระดับความสนใจในตัวอดีตแข้งเชลซีวัย 27 ปีลงแล้ว นอกจากนี้เพลเทนแบกเสริมว่าแวร์เนอร์ไม่ค่อยจะมีความสุขกับสถานการณ์ของตัวเองที่ไลซิกแต่ในช่วงเวลาแบบนี้ของฤดูกาลนักเตะส่วนใหญ่จะไม่ย้ายไปไหนจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์อย่างไรก็ตามแวร์เนอร์ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า สำหรับฤดูกาลนี้แวร์เนอร์เพิ่งทำได้แค่ 2 ประตูจากการลงเล่นให้ไลซิกรวมทุกรายการ 13 นัด ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง SWN ดูบอลด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ